สวัสดีครับสารลูกพี่น้องเบิ้งได้บ่ กินมาม่าไปห่อเดียว จากนี้จะพักนะครับ กินข้าว แล้วก็จะร่อนมูลไส้เดือนครับพอ พอได้ทำมันก็เลยไปใหญ่เลยพี่น้องเลยใหญ่โตเลย เตี้ยนไปหมดเลยเห็นไหมครับ คิดดูว่ามันรกขนาดไหนเนี่ย นะ เอามะขามนำมะขามเทศลงหนึ่งกิ่ง แทนที่จะจบ ต่อไปยาวๆเลยพี่น้อง ต่อไปยาวๆเทศใหม่อยู่ตรงนี้กลับมา อยู่ดีมีแหง คิดดูว่าลุยขนาดไหนพี่น้อง เต็มอัดยัดเลยบอเนี่ยพวกเรามึงดูผีบ้าผีบ้า บัดได้เฮ็ดเลยเฮ็ดบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย ได้งานนี้ก็ทิ้งงานโน้นก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าดินปลูกเมื่อเช้าน้องเขามารับไปแล้วน้องโจรับไปแล้วแล้วก็ทำแทนละ พอร่อนมูลไส้เดือนก็จะนำไปผสมไปคลุก วันที่สิบห้ากลับมาก็กรอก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 แล้วก็สิบหกก็ไปขายหวยออกพอดีเลย เพิ่งดูพี่น้องแปลนเดินเตินเลย เอ่อวันนี้พิเศษของพิเศษนะครับก็คือนำน้ำเนี่ยนำน้ำบ่อปลาหมอนะครับไปลด นะ ก็เปิดน้ำก็ด้วยโอ้ย กลัวตัวเลยครับปันอึงตกหมวกน้ำงามขนาดเลย มาลดมะม่วงวันนี้จะแต่งกิ่งเขาแหละพรุ่งนี้จะแต่งกิ่งเขา กลับมาต้องแต่งกิ่งกี่โคนแต่ละโคนแต่ละต้นมีผักติ้วครับผักติ้ว ยังไม่ได้ขายเป็นเรื่องเป็นราว ส้มโอโชว์เป็นต้นเดียวนี่แหละ จากปากพนังนะครับทับทิมสยามโอ้ยใบเขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมนี่มะม่วงมะม่วงนี่ผักกระโดนอ่ะโชว์โชว์ ยอดก็พอท่านได้ขาย แมงกินมัด แต่ว่าต้นได้ขายแล้วกิ่งได้ขายแล้วอ่าโอจากคุณวีระ เมืองกาญนะครับกินใบเตยว่าอย่างนั้น เริ่มเริ่มเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอ่าเอาละครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางเดี๋ยวน้องโชคมารับ ไปน้องโชคน้องต้น นะเห็นว่าหัวหน้าออสจะไปเองว่าอย่างนั้นก็ยังไม่รู้เนาะแต่น้องโชคบอกงั้น ใจเขามารับก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วก็เดินทางแล้วไปพักที่โรงแรมบุรีรัมย์จำซื้อบ่ได้เราจำยากขนาดเลยเดี๋ยวต้องเบิ้งไหม ลงทะเบียนสี่โมงเย็นจากนั้นก็จะไปนั่งที่ไอสนามช้างเลยทีนี้ ไปลำลึกถึงความหลังก่อนไปลำลึกถึงความหลังสมัยพอวิษณุอยู่ พอวิษณุโพใจเนาะวิษณุโพใจ พาไปนั่งอยู่ประจำตอนนี้ไปนั่งเองเนี่ยพอวิษณุได้ ขอบพระคุณครับผมต่อไปนี้จะกินข้าวครับพี่น้องกินข้าวเป็นทางการครับแล้วก็จะร่อนมูลไส้เดือน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมบุญรักของมิ่งศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดเก้าสวัสดีครับ